สวัสดีครับ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมนายธนัทธนาบูรณ์ เรามาดูนะครับ ฝนที่ตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราที่วัดได้เมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตกเยอะสุดที่จังหวัดอำนาจเจริญที่ ห้าสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร รองลงมาเป็นสุรินทร์ที่ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร แล้วก็ศรีสะเกษที่ สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีผลต่อสภาวะอากาศในวันนี้นะครับ เรามาดูที่แผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ โดยนะครับการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดที่เน้นก็คือจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานี ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการคาดหมายอุณหภูมินะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ และกลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในช่วงบ่าย สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน